แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับรถถังไทยในปี สองพันยี่สิบหก รุ่น Doom Leviathan ที แปดสิบแปด สำหรับช่อง Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและขึ้นต้นด้วยคำว่า Welcome ตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด Welcome สู่ช่อง Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดยานเกราะหนักจากประเทศไทยที่ถูกขนานนามว่า สัตว์ร้ายแห่งสนามรบ Doom Leviathan ที แปดสิบแปด รถถังหลักยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่ขับเคลื่อนด้วยพลังทำลายล้าง แต่ยังแสดงถึงการพัฒนาอาวุธของไทยในระดับโลกอย่างชัดเจน มันคือการรวมพลังระหว่างวิศวกรรมไทย ความแม่นยำของระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการออกแบบที่แฝงไว้ด้วยความน่าเกรงขามเกินจะต้านทาน เริ่มจากพื้นฐาน Doom Leviathan ที แปดสิบแปด เป็นผลลัพธ์จากโครงการพัฒนารถถังร่วมระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทยและพันธมิตรภาคเอกชน โดยมีเป้าหมายให้ไทยมีรถถังที่สามารถต่อสู้ได้ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรกลหนักธรรมดา แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในทุกภูมิประเทศ ตั้งแต่ทุ่งราบจนถึงป่าเขาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขุมพลังของ Doom Leviathan ที แปดสิบแปด มาจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่รุ่นใหม่ กำลังแรงม้ากว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า พร้อมระบบส่งกำลังไฮบริดที่ช่วยให้รถถังคันนี้สามารถวิ่งได้ทั้งเร็วและเงียบในภารกิจลับ ตัวถังมีการเสริมเกราะผสมแบบคอมโพสิตไทเทเนียมผสานกับชั้นเกราะนาโนคาร์บอน ซึ่งช่วยต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อสู้รถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้อมปืนหลักของ ที แปดสิบแปด คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แบบแรงดันสูงพิเศษยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะแบบใส่ยูเรเนียมเสริม และกระสุนระเบิดแรงสูงอัจฉริยะที่มีระบบนำวิถีในตัว ความแม่นยำของปืนนี้สูงถึงระดับสามารถยิงโดรนหรือยานพาหนะเบาในระยะไกลกว่า สี่ กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จุดเด่นที่ทำให้ Doom Leviathan ที แปดสิบแปด โดดเด่นคือระบบควบคุมการยิงแบบ เอ ไอ รุ่น Aegis X ซึ่งสามารถประมวลผลข้อมูลสนามรบจากโดรน ดาวเทียมและหน่วยลาดตระเวนในเวลาเดียวกัน เพื่อให้การยิงและการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับสถานการณ์จริง นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Protection System แบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะกระทบตัวรถได้ทันที อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ ภายใน Doom Leviathan ที แปดสิบแปด ถูกออกแบบให้ลดแรงกระแทกจากแรงระเบิดด้วยเก้าอี้แบบกันสะเทือนพร้อมระบบควบคุมชีวิตแบบครบวงจร อากาศภายในสามารถกรองอาวุธเคมีและเชื้อโรคได้แบบอัตโนมัติ และยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิและแสดงผลสภาพแวดล้อมภายนอกแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอ เอช ยู ดี ที่ล้ำสมัย ระบบสื่อสารของดูมเลเวียทัน ที แปดสิบแปด ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมการเข้ารหัสแบบควอนตัมที่สามารถส่งข้อมูลได้โดยไม่ถูกดักฟัง พร้อมการเชื่อมโยงกับเครือข่ายรบของทั้งกองทัพทำให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบ โดรนโจมตี หรือระบบจรวดพื้นสู่พื้นแบบไร้รอยต่อ ถือเป็นการเข้าสู่ยุคเครือข่ายสงครามเต็มรูปแบบ ขนาดตัวของดูมเลเวียทัน ที แปดสิบแปด ยาวกว่า สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักราว เจ็ดสิบ ตัน แต่กลับมีการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยช่วงล่างแบบ active ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำของรถเพื่อหลบสิ่งกีดขวางหรือเสริมการพรางตัว ระบบล้อแบบ track อัจฉริยะช่วยลดเสียงจากการเคลื่อนที่ และยังสามารถลอยน้ำได้ในระดับหนึ่งเพื่อข้ามพื้นที่น้ำตื้นหรือแม่น้ำเล็ก เมื่อพูดถึงภารกิจดูมเลเวียทัน ที แปดสิบแปด ถูกออกแบบให้ปฏิบัติการในรูปแบบสงครามเต็มรูปแบบ หรือการรบแบบกองโจรในพื้นที่ภูเขาก็ยังทำได้ ด้วยความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายที่ซ่อนตัวและการยิงแบบอัตโนมัติที่ลดภาระของลูกเรือลงเหลือเพียง สาม คนทั้งผู้บังคับการพลปืนและวิศวกรควบคุม เทคโนโลยีที่ใช้ใน ที แปดสิบแปด ยังรวมถึงระบบพรางตัวแบบ Active ที่สามารถปรับอุณหภูมิผิวรถให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ลดการตรวจจับจากกล้องอินฟราเรด นอกจากนี้ยังสามารถปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อปิดบังตำแหน่งจริงได้ด้วย และที่สำคัญรถถังรุ่นนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนจิ๋วติดอาวุธที่บินตามประกบ ทำหน้าที่เป็นตาอีกชั้นหนึ่งในระยะไกล และยังสามารถช่วยโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินวิสัยของปืนหลักได้ด้วย แม้ดูมเลเวียทัน ที แปดสิบแปด จะยังไม่ได้ถูกส่งออกอย่างเป็นทางการ แต่หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียได้แสดงความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะจากประเทศที่กำลังมองหารถถังที่มีความสามารถรอบด้านในราคาที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศในตะวันออกกลาง เอเชียใต้ หรือแม้แต่ยุโรปตะวันออก รถถังดูมเลเวียทัน ที แปดสิบแปด จึงเป็นมากกว่ายานรบมันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่สามารถผลิตยุทโธปกรณ์ระดับโลกได้อย่างภาคภูมิ และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่เบื้องหลังในสงครามเทคโนโลยีอีกต่อไป หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Brew เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดยานเกราะที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน